มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แมตช์การปล้ำ Elimination Chamber นะฮะ ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของ Elimination Chamber นะครับ ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วฮะเราก็เลยจัดแมตช์การปล้ำ Elimination Chamber ในรูปแบบต่างๆนะครับ เรามาเริ่มแมตช์แรกครับกับยุค Attitude นะฮะ ก็ประกอบไปด้วย Ken Shamrock ครับ The Undertaker ครับ The Rock Mankind เรารับหน้าที่เป็น Rikishi ครับ ปล้ำเป็น 2 คนแรกกับ Stone Cold Steve Austin นะฮะ
Time for the Elimination Chamber match.
เริ่มปล้ำ ครับกรรมการสั่น ระฆังแล้ววิ่งเข้าไปกระแทก
Things are now underway with Rikishi
Stone Cold ก่อนเลยครับ
and Steve Austin. And the tension in this match will only grow as those pods open,
เรา เป็นริคิชินะฮะ แหม ผมเพิ่งเคยเล่นเป็นริคิ ชิครั้งแรกนะครับ
filled with The Rock, Mankind, Undertaker, and Ken Shamrock.
ปกติไม่เคยเล่นตัวนี้ เลย นี่ฮะยุค Attitude ต้อง
Made of steel,
6 ซูเปอร์สตาร์เหล่านี้ครับ
plexiglass, and chain link fence.
โดน Stone Cold เตะ
Of all the matches in
บล็อกไว้ได้ฮะตบหน้าเลยแล้วก็ clothesline ซ้ำ
WWE, the Elimination Chamber may be the most unforgiving.
เฮ้ยจะขึ้นเชือก
On the outside now, one of the most dangerous places to be in the Elimination Chamber.
เอา กลับเข้ามา uppercut ครับแล้วก็จับม้วน Samoan Drop อีกหนึ่งรอบ แกะนวมดีกว่าครับ
He is getting rid of the turnbuckle pad.
Stone Cold ฟื้นตัวขึ้นมา
Goes in at two
เอ้าทำอะไรฮะ เอ้าตบได้อยู่ครับเจอต่อยรัวแล้วก็
Wind up.
หมุน uppercut อีก
Uppercut.
โอ้โหหมัดหมุนครับเจอศอกกระแทกคนต่อไปมาแล้วฮะ ดูนะครับว่าจะเป็นใคร ลากคอ Stone Cold ขึ้นมาครับแล้วก็ตบ uppercut นี่เต็มคอหอยเลย มาคนต่อไปเป็นใครครับ
The Rock's time has come in the chamber.
เป็น The Rock เลยครับโอ้โห แหมชวนลุ้นดีเหมือนกันนะ
Uh-oh. This isn't going to be pretty.
จับ Stone Cold suplex ครับ
Nice suplex.
The Rock เหมือนจะเล็งเราครับเอา จะวิ่งไปกระแทกเจอต่อย โดนลากคอไปอีกครับเอา Stone Cold มาชูนิ้วกลางใส่ใครครับ
Elbow will break that up.
ใส่เดอะร็อกไหม ใช่เลยฮะคู่ปรับในตำนาน
To the kidney.
เราเล่นงาน Stone Cold ต่อนี่จับ
Golly.
Belly to Belly suplex ครับแล้วกดเลย
Looking for an early pin. And Austin kicks out.
1 แหมถึงแม้ว่าเราจะไม่ ได้อยู่ใน
Definitely looks in a hurry to finish things.
ระดับ top card นะครับแต่อย่ามองข้ามนะริคิชินี่ เคยมีแมตช์ชิงแชมป์ในยุค Attitude หลายครั้งครับ แต่ก็แห้วตามเคย ปล่อยให้ The Rock กับ Stone Cold เขาเล่นกันไปนะ
That constant threat of a pod opening and another superstar being unleashed on you has to be mentally taxing.
ห้อง นี้ก็ คนต่อไปมาแล้ว ครับคนที่ 4
No, only if you let it be, Cole. You can't be worried about what's going to happen inside the Elimination Chamber.
กระทืบ Stone Cold ช่วยอีกคน ครับเหยียบซ้ำเลย
You have to stay focused on what's right in front of you in the moment.
The Rock มา รวบเจอ bump ครับ มันเอ้าจับไม่โดน คนต่อไปใครฮะอ้าว Mankind ครับ
Clothesline, delivered. Up next is Mankind, and he's going to leave it all inside the chamber.
มา คนที่ 4 ครับ จับนี่ spinebuster ตอนนี้ Stone Cold กำลังนั่งมึนอยู่ฮะ Mankind ไปเล่น Stone Cold ครับเรามา superkick ใส่ The Rock
He could pin his opponent right here.
กดดีกว่า เอากรรมการเห็นไหมเนี่ย
And The Rock kicks out.
1 ยังครับได้1 เดียว
He couldn't make much of that pin attempt.
Stone Cold ก็เล่นงาน Mankind ไปนะครับฝั่งนั้นปล่อยให้เขาจัดการกันไปเราจับ The Rock แบกครับแบกแล้วก็ฟาด มาวันนี้ต้องมีคนโดนบั้นท้ายมรณะครับ สโตนโคจับแมนคาเอาเหวี่ยงเดอะร็อกไปชนกรรมการบูลด็อกซ้ำ ตอนนี้เหลือเดอะอันเดอร์เทเกอร์กับเคนแชมล็อกนะครับอยู่ในกรง ไม่ใช่ดิอยู่ในห้อง มาคนที่ 5 มาแล้วฮะ ไปอย่างไวอ่ะวันนี้
Looking for a high-risk,
แมนคายเหวี่ยงสโตนโคออกไปครับเราเจอเดอะร็อก reverse อัด turnbuckle
He went right into that turnbuckle.
ศอกกระแทกได้ครับมาคนต่อไปใครฮะ
From way up. Now we see Mankind.
เหวี่ยงอัด
Nothing holding the Undertaker
เป็นเดอะอันเดอร์เทเกอร์ครับ
The
มาได้เวลา จับเดอะร็อก headbutt ครับ เตรียมตัวฮะ เดอะร็อกเตรียมตัวโดนนั่งทับ
out of them.
ลากมาแหม่ตระกูลซามัวนี่เขาชอบ
Gotta find a
มีท่าอะไรเหมือนๆกันนะฮะ
Look at this. No quit whatsoever.
กางปีกแล้ว
Ready to
ขย่มแล้วก็นั่งทับเดอะร็อกครับติดตันไปเลยกดครับ
For The Rock now.
1 2ยังครับแหม่เดอะร็อก
Good Lord.
ยังทนบั้นท้ายของเราได้ ได้ครับลากคอขึ้นมาเราก็จะเล็งเดอะร็อกต่อไปครับจนกว่าจะมีคนมาแทรกเช่นอันเดอร์เทเกอร์เป็นต้น
What a shot.
โอ้อันเดอร์เทเกอร์เหวี่ยงอาจ turnbuckle ฝั่งนี้ไม่มีนวมด้วย แล้วก็ลากคอขึ้นมาครับ ใจเย็นนะอันเดอร์เทเกอร์อันเดอร์เทเกอร์เหวี่ยงซ้ำอีกฮะ มาคนสุดท้ายเคนแชมร็อกกำลังจะออกมาเอ้า แมนคายโดนสโตนโคกดครับไปไหมยังอยู่นะ
Almost inhuman at this
วิ่งเข้าไปปั๊มเดอะอันเดอร์เทเกอร์ครับ
Seconds until
แหมปั๊มแล้วปกตินี่มันต้องนั่งนะตรงมุมอะ เมื่อกี้มีใครทำท่าอะไรครับแสงไฟวูบวาบ หันกลับมา clothesline ฮะ ตอนนี้6คนอยู่บนเวทีเรียบร้อยครับใครจะออกคนแรก
From the top, trying to
สโตนโคยังไม่ยอมเคนแชมล็อกนะครับทิ้งศอกใส่เดอะอันเดอร์เทเกอร์
Knee.
เอาจะกดเจอเตะครับ ข้างนอกมีเดอะร็อกกับแมนคายนะฮะ ข้างในมีเดอะอันเดอร์เทเกอร์ เราครับริคิชิ นี่ศอกกระแทกแล้วก็ clothesline ซ้ำ เคนแชมล็อกกับสโตนโคก็ประกบคู่นะฮะ6คนนี่มันประกบคู่มาได้พอดีครับ เหวี่ยงเจอ reverse ครับอัดมุมอีกรอบนึง นะสโตนโคไปเล่นเดอะอันเดอร์เทเกอร์ฮะ
Into the stomach.
ติดตันไปแล้ว
Dead man looks human at that moment.
เฮ้ยกูยังมึนอยู่กับกรงเนี่ยเอาเจอต่อยอีกสโตนโคแวะมาต่อยหนึ่งทีครับ
That's how you establish dominance.
เฮ้ยอันเดอร์เทเกอร์ยังมึนอยู่ เอาเฮ้ยเดี๋ยวลืมเลงอันเดอร์เทเกอร์ฝั่งนั้นเดอะร็อกกดสโตนโคไปแล้วครับ
Meanwhile, we see Two count, got it.
ยังครับ
Just a
ป่าโตนนี่ก็ขึ้นมาพร้อมกับเรานะฮะ
second to stay alive there.
ยังอยู่นะ มาเราเล่นงานเดอะอันเดอร์เทเกอร์ครับ
Strong knee connects.
เหวี่ยง ชนกับกรงเดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่ Elimination Chamber ครับไม่มีใครปล้ำนอกเวทีเลย
What's he have here?
ไปเหวี่ยงชนกับตู้อีกครับวิ่งเข้าไปกระแทก อ้าวมองไม่เห็นแล้วตู้บัง
Kick out after
เดอะร็อกยังอยู่นะครับเมื่อกี้แมนคายมีกดเดอะร็อก
Overcome the pin attempt.
ลากเดอะอันเดอร์เทเกอร์ไป
Corner of the ring.
ลากไป เอาไปพิงกับ ตู้ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำอะไรได้ไหมเนี่ย เอาเจอ Jawbreaker
The Bite your tongue with that.
ฝั่งนั้นสโตนโค 3.16 เล่นงานแมนคายครับ แล้วกดเลย ออกไหม
And he fights it off.
ยังครับ แมนคายยังอยู่
Somehow, some way, he is still in this.
นะ โดนจับ suplex อีก อ่ะ
Austin with
สโตนโค Stunner ครับ เล่นงานแมนคาย ติดตันมาแล้วกดเลยครับ เอาอันเดอร์เทเกอร์ซนครับ
Hits that.
ปีนกรง
No, he beat
ปีนตู้กระจกครับ เอาแมนคายยังอยู่ครับ เฮ้ย เราโดนอันเดอร์เทเกอร์ splash ครับ แล้วกดเลย
Maneuver takes out the competition.
ยัง ครับ ยังไม่ ยอม
That's one way to even the odds in the chamber.
ตอนนี้ยังไม่มีใครออกจากกรง นี่ superkick เรามี signature ครับ เล่นงานนั่งทับดิอันเดอร์เทเกอร์ดิ นี่นั่งทับไปเลย กดครับ 1 2 เอายังครับแหมกรรมการมีเบรกช่วยนะ
And Undertaker obviously still has some fight left.
เฮ้ย กรรมการหัวอันเดอร์เทเกอร์หรือเปล่า โอ้โห ยังไม่มีใครยอมออกครับ
He returns to the ring.
เราพยายามจะขึ้นเชือกหลายทีแล้วไม่ได้อ้าวสโตนโคอยู่ๆก็มานอน นอนอย่างนี้ต้องเจอถ้าไม่ตายดิ จับแบกครับ
Rikishi hoisting up his opponent.
แบกแล้วก็เตรียมตัว piledriver
Driver.
มาเรากดสโตนโคเลยดีกว่า
Unbelievable.
ขึ้นมาคนแรกๆครับ กดละ1 อ้าวได้
And a strong kick
1 เดียวครับเดอะร็อกก็กดแมนคาย
Punishment he's taking.
spinebuster นะครับเมื่อกี้อันเดอร์เทเกอร์ทำไร
This one's far.
อ้าวแมนคายออกคนแรกเลยครับ
Elimination Chamber rages on.
โอ้โห เอาเคนแชมล็อกมาจากไหนวะเนี่ย เวียง
He's going for it all.
ทิ้งไปฝั่งนี้สโตนโคเล่นงานเดอะร็อกครับ เอาเล่นงานใครกันแน่ กระโดดไปทุบเคนแชมล็อกครับ เคนแชมล็อกกำลังจะยืดเมื่อกี้ ออกไหมยังครับได้หนึ่ง
He breaks the ref's count after one. This is where great cardio makes all the difference, helping you stay alive deep into the match.
เคนแชมล็อกยังไม่ออกนะฮะ มาเราปีนกรงได้ ป่าวะ เราเล่นซนดีกว่าครับ ปีนกรงมา
Carefully measured.
สโตนโค 3.16 เล่นงานเคนแชมล็อกเดอะร็อกโดนเหวี่ยงเข้ามาครับ
Days.
สโตนโครอจังหวะฮะ
Soon.
เตะแล้วก็ Stunner กดไหมสโตนโคกดเคนแชมล็อกครับ แต่เราก็ยังเคนแชมล็อกออกเลยฮะ คนที่สอง
This is it.
ไม่มีใครมาจริงว่ะ ไม่มีใครมาก็ลงครับเดอะร็อกยังอยู่นะ
Kick out at How in the world did he?
รู้สึกว่าสโตนโคกำลังจะมาครับ กระโดดทุบไม่โดนด้วย เจอสโตนโคทุบหลัง ตอนนี้เหลือ4หน่อสุดท้ายครับ
Back into the ring.
อันเดอร์เทเกอร์เดอะร็อกสโตนโคแล้วก็ริคิชินะฮะ เฮ้ยสอง คนแรกยังอยู่ครับ อ้าวสโตนโคอย่าเพิ่ง Stunner ก็พอเตะฮะจะ DDT ไม่ยอม อ้าวฝั่งนั้นเขาเดอะร็อก Rock Bottom เรียบร้อยครับ เล่นงานเดอะเทเกอร์กดไปแล้ว ออกไหมอันเดอร์เทเกอร์อันเดอร์เทเกอร์ยังไม่ออกครับ
The trademark resolve of The Undertaker on display.
เฮ้ย ต่างฝ่ายต่างอึดเอาไปโขกสโตนโคแตก ครับ
He will not stay down.
จับสโตนโคมา slam
The Rock is already unloaded with everything he's got, and it wasn't able to end this.
ขึ้นเชือกดีกว่า
You've
ปล่อยให้ The Rock เขา เล่นกันไปฮะ กระโดด splash โอ้โหจั่วลม Stone Cold หลบได้ครับ stunner ไหม ยังครับยังบล็อกไว้ได้
Stopped in his tracks.
อันเดอร์เทเกอร์ไต่เชือกแล้วครับ อันเดอร์เทเกอร์เริ่มซนนะฮะ เอาเจอ Stone Cold reverse อัด turnbuckle จะทำอะไรครับม้วนหลบได้กระแทกเดอะร็อกโดนอันเดอร์เทเกอร์กดครับ ยังไม่ออกนะฮะ superkick เล่นงาน Stone Cold ต่อ อันเดอร์เทเกอร์รอจังหวะครับจับเดอะร็อก Tombstone Piledriver ครับเรา splash เรากด Stone Cold ดีกว่า อันเดอร์เทเกอร์กดเดอะร็อกไหม เอา Stone Cold ได้หนึ่งครับ เฮ้ยกรรมการไม่นับเดอะร็อกด้วย1 2ยังครับเดอะร็อกก็ยังอยู่นะ ไม่มีใครยอมออกเลยว่ะ Samoa Drop ครับ เล่นงาน Stone Cold ตอนนี้ก็ประกบคู่กันไปฮะ อย่ามายุ่งกันก็พอ อ้าวเดอะร็อกโดนเหวี่ยงทิ้งไปครับอันเดอร์เทเกอร์มาแน่นอนโดนทุบครับแม่จะจับนี่จับทำไร ตบบ้องหูแล้วก็ทุ่มครับ รู้นะว่าจะใส่ Tombstone อะ ไม่ยอมครับเอาเจออันเดอร์เทเกอร์ reverse อัดมุม
In the corner now.
จะต่อยไม่ได้ฮะเอาอันเดอร์เทเกอร์ไป
Now there's an opening.
มาจับอันเดอร์เทเกอร์มาเฮ้ยเดอะร็อกใจเย็น ตอนนี้แลกคู่กันแล้วครับเดอะร็อกไปเล่นงานสโตนโค เราเล่นงานอันเดอร์เทเกอร์เอ้าจะ superkick ไม่ได้ครับเจอ clothesline
Takes him down.
เฮ้ยอันเดอร์เทเกอร์ เอาเรื่องครับ ฝั่งนั้นเมื่อกี้เขาทำอะไรกันฮะไม่ได้ดู เรามัวแต่มาเล่นอันเดอร์เทเกอร์อยู่นี่ต่อย uppercut แล้วก็วิ่งเข้าไป clothesline ซ้ำอันเดอร์เทเกอร์ติด stun อย่างนี้ต้องกดครับ ฝั่งนั้นเขา snap suplex กันนะ เอาอันเดอร์เทเกอร์ยังไม่ยอมว่ะ เดอะร็อกเตะครับเสียบเข้าล็อกเจอสโตนโคเสย back body drop กดไหมสโตนโค เฮ้ย อันเดอร์เทเกอร์ไม่ยอมจริงครับ แต่ละคน4คนนี้อึดหมดฮะ น่าจะยกเว้นเรานะ แหมเรายังไม่ได้โดนกดเลยฮะเอา โดนเหวี่ยงมาชนตบไม่โดนอีกเจอเตะครับอันเดอร์เทเกอร์ใจเย็น ใจเย็นพี่
From Austin.
ลากคอไปไหนอะ ลากไปพิงกับเชือกครับเจอศอกกระแทก อุ้ยมองไม่เห็นครับเดอะร็อกกับสโตนโคเขาบังกันอยู่อ่ะสโตนโคโดนเดอะร็อกกดครับ แพ้ไหมออกไหมยังไม่ออกครับเฮ้ยแต่ละคน โคตรอึดครับเอาจะศอกเจอ อันเดอร์เทเกอร์บล็อกไม่ได้โดนเหวี่ยงทิ้งมาสโตนโคก็โดนเหวี่ยงไปครับอันเดอร์เทเกอร์หันไปเล่นเดอะร็อก ทำอะไรต่อครับ อันเดอร์เทเกอร์ไปเล่นสโตนโคครับเฮ้ยแล้วกูต่อยอะไรวะเนี่ย
First in the turnbuckle. High risk area.
มาจับเดอะร็อกจับได้ไหม เอาจับตรงนี้ไม่ได้ครับ ฝั่งนั้น อันเดอร์เทเกอร์กดสโตนโคครับอ้าวสโตนโคออกเลย เฮ้ยเอาละมึง สัญญาณอันตรายครับเรา Tombstone เล่นงานเดอะร็อกก่อน กดละมากรรมการ นับ 1 2 3 The Rock ออกครับ เฮ้ย เหลือริกิชิกับ The Undertaker มาดิ Undertaker จะเป็นผู้โชคดีโดน ไอ้นี่หรือเปล่า บั้นท้ายมรณะหรือเปล่า เอาเจอ reverse ครับอัด turnbuckle Undertaker วิ่งเข้ามาปั๊มอย่างเร็ว หลบไม่ทันครับ จะทิ้งขาไม่ได้
From Taker.
หลบได้ฮะ มา Undertaker ไม่โชว์บั้นท้ายวันนี้นอนไม่หลับครับ เจอ reverse เตะ
Counters right into the breadbasket.
Tombstone ไหมแน่นอนครับ กูว่าแล้วดีนะเล็ง reverse เอาไว้ครับ นี่ทุบหลัง
Rocking hit.
ไปมุมนู้นครับ วิ่งเข้าไป แล้วก็ปั๊ม
Attack. What
โอ้โห มันไม่นั่งวะ มันต้องทำยังไงถึงจะนั่งวะเนี่ย ทำไงให้นั่งวะ อยากจะโชว์บั้นท้ายเหลือเกิน ต่อย นั่งดิ นั่งดิ เออ นั่งแล้วครับ ได้เวลา บั้นท้ายมรณะฮะ นี่ตบก้นโชว์เลย เตรียมตัวนะ บทครับ บทขยี้ บทขยี้ เป็นไงหอมชื่นใจไหมดิอันเดอร์เทเกอร์ โอ้โห ผู้บรรยายถึงกับหัวเราะครับ
Right where he wants him.
มารอจังหวะปิดบัญชีดีกว่าอันเดอร์เทเกอร์บอกโอ้ยกูแทบอ้วก จับแบกครับ แล้วก็ piledriver เต็มเต็มกดฮะ
Yet again.
1 2 3 เรียบร้อยครับแหมเป็นริกิชิฮะ เราสามารถชนะใน Elimination Chamber ยุค Attitude Era นะฮะ ก็เป็นแมตช์แรกต้อนรับช่วงของ Elimination Chamber นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้านะฮะ จะเป็น Elimination Chamber Division ไหนก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ